สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราจบแล้วนะครับเราจบการช่วยบ้านเมื่อกี้นะฮะ
นะฮะว่าฮิรุคุงกับคุณพ่อนะฮะวันนี้ฮิรุคุงก็จะมาสอบถามนะแล้วก็มาบอกเล่าถึงการ
เรื่องฉีดวัคซีน Moderna ครับ
ใช่ครับคุณพ่อไปฉีดวัคซีน Moderna มาที่โรงพยาบาลธนบุรีนะฮะ
ธนบุรีครับ
พานนก นะฮะเมื่อวันที่วันศุกร์นะฮะวันศุกร์ที่12ใช่ไหมลูก12พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
โรงพยาบาลธนบุรีพรานนกเนี่ยดีมากเลยฮะก็คือมีอาคารใหม่นะฮะสำหรับใครที่จองไว้แล้วจะไปฉีดยังไม่ได้ไปเนี่ยไปที่อาคารหนึ่งนะฮะมีอาคารจอดรถเรียบร้อย
ครับ
พอไปจอดรถเรียบร้อยที่อาคารหนึ่งเป็นอาคารใหม่มีป้ายบอกทางตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ พอไปถึงก็กดลิฟต์ไปที่ชั้น3นะฮะ เตรียมสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือบัตรประชาชนนะฮะแล้วก็หน้าโทรศัพท์ที่ไประบุการจองไว้ฮะ
จองครับ
ก็ไปให้เจ้าหน้าที่ดูนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะขอบัตรประชาชนไป รอไม่ถึงคุณพ่อรอเนี่ยไม่ถึง3นาทีนะฮะ
ได้ฉีดครับ
ได้ฉีดเลยครับที่สำคัญนี่นะฮะคุณพยาบาลเนี่ยมือเบามากๆนะฮะแล้วก็
คุณพ่อบอกเหมือนแบบไม่โดนอะไรเลย
ใช่ครับตอนนั้นคุณพ่อคิดว่าโอ้โหทำไมเหมือนกับก่อนไปนี่กังวลนะฮะพอฉีดเสร็จเนี่ย ก็จะมีจุดรอดูอาการอยู่ข้างๆห้องฉีดนะฮะ
ครับ
เราต้องรอดู30นาทีนะฮะว่าเรามีอาการอะไรไหมถ้าเรามีอาการรู้สึกผิดปกติเนี่ยฮะเพราะว่าอนาไฟแล็กซิสหรือว่าการแพ้รุนแรงเนี่ยมันจะเฉียบพลันมันจะอยู่ในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยฮะ
ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงเขาต้องรอดูครับ
ใช่ครับผมฉะนั้นเนี่ยก็กรุณานั่งรอนะให้ครบนะครับแล้วจึงจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาใบมาให้สำหรับผู้ที่ฉีดเข็มแรก นะฮะหรือว่าถ้าเกิดเราฉีดครบ2เข็มเนี่ยนัดมาคราวหน้าฉีดครบ2เข็มก็จะมีใบ cer ให้นะฮะก็ว่าเราฉีดครบ
อ๋อครับ
นะฮะหลังจากรอครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีอาการผิดปกติอะไรเนี่ยก็กลับบ้านนะฮะแต่สิ่งที่กลับไปแล้วเนี่ยเราต้องระวังก็คือว่าถ้ามีอาการอาเจียนมากกว่า5ครั้งท้องเสีย
เราต้องกลับไปหาพบแพทย์ครับ
มีจุดเลือดตามตัวใช่ครับผม ต้องบอกเลยฮะว่าไม่ว่าจะจองที่โรงพยาบาลธนบุรีหรือโรงพยาบาลไหนก็ตามเนี่ย ไปฉีดนะฮะเพราะว่าก็ได้ปลอดภัยกันทุกคน
ครับ
แล้วหลังจากฉีดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อเป็นยังไง1วันฉีดวันศุกร์ ครั้งแรกไปเนี่ยฉีดไปผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเริ่มง่วงฮะ
ง่วงครับ
ง่วงนะฮะแต่ว่าพอกลับมาเนี่ยพอช่วง
อันนี้คือ side effect หรือ อาการครับ
ใช่ครับคุณพ่อเนี่ยฉีดตอน9โมง9โมงกว่านะฮะ8โมงครึ่ง9โมงเนี่ยฮะพอกลับมากลางคืนเนี่ยปวดแขนนะฮะปวดแขนข้างที่ฉีดนะฮะ
ครับ
แต่ปวดแบบทนได้แต่คุณแม่เนี่ยปวดแบบต้องทานยาแก้ปวดทานพาราเลยนะฮะ
พาราเซตามอลครับ
ใช่สำหรับแต่ละคนก็เตรียมตัวกันไว้อาจจะมีไข้อ่อนๆคุณพ่อก็มีหนักหัวบ้างนะฮะ
มึนหัว
แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดใครฉีด mRNA นะไม่ว่าจะเป็น Pfizer หรือ Moderna เนี่ยก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
แรกๆเราก็ที่จริงอ่ะเขาเน้นสำหรับผู้เยาว์อะฮะสำหรับเด็ก แต่คุณพ่อก็ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ยังคุณพ่อนี่ยังไม่ดื่มพวกคาเฟอีนนะฮะ
ครับ
ในช่วง
ก่อนดื่ม1 อาทิตย์ห้ามก่อนไปฉีด1 อาทิตย์ห้ามดื่มนะ
ใช่ครับแล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสำหรับผู้ที่จะไปฉีดนะฮะคุณพ่อเนี่ย
ดื่มน้ำ500 ถึง 1,000 ซีซี
โอ้ขอบคุณมากคุณพ่อได้รอบแรกเลยนะอย่างวันนี้คุณพ่อมาดูฮิรุคุงออกกำลังกายประจำวันก็ไม่
นี่ครับ
ได้คุณพ่อก็ไม่ได้ออกนะฮะ
นี่เป็นลูกฝึกซ้อมนะของวิลสันครับ
ใช่ฮะ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครที่ไปฉีดก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวสุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็ทุกคนจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับสองพ่อลูกเป็นกำลังใจให้ครับ
ปลอดภัยครับ ครับ
รักนะครับสวัสดีครับ
รักครับ สวัสดีครับ